ไปตัวไหนต่อ มาโอ้1,200ดอกนี้เป็นไง1,200มาดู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 1,200ครับผมดอกนี้โดดไปแล้ว ตอนนี้ยอด สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะกับเกมนี้เลยกับตันบันดี้นะเกมดังจากค่ายPG วันนี้ก่อน อยากได้เงินหลักพันหลักหมื่น กลับนะมา โอเคโอ้ยเด็กคูณ5ตัวแม่ง มาเลย นี่จากเบ็ดน้อยไปก่อนนะ3 บาท ไปต่อ ยังไง มาเก็บทีโอ้โห มาครับผมไม่ปลามาดูครับผมโอ้ กับตันบันเด้วันนี้นายจะให้เราดีๆหรือไม่ครับผมใครจะเป็นโจรกันแน่นะมา บอกเลยว่าตั้งแต่ได้ไม้แรกมาตอนนี้เริ่มเกลือครับผม สรุปยังไม่กระเตื้องนะ รอโจรยังไม่ขึ้นเอามาแล้วครับผม2 บาทแรกเรา มาอีกครับผม54 บาทไง เป็นไงมาอีกคูณ5เคียว เขาเรียกเคียวเลยตะขอไม่รู้นะฮะไปต่อ ตะขอมาไหมโอ้ตะขอ มา ต่ออย่างเดียวฮะ ไปต่อครับผม ไป มาเคมาครับผม9 บาทตอนนี้คูณ3แล้วมาต่อเชื้อคูณ5มาต่อ สวยฮะโอ้โหดอกนี้เป็นไง700 750เป็นไงอ่ะ มา เอาคืนสักหน่อยครับผมเอาคืนสักหน่อยฮะ มา 750 บาท ไป ใครสนใจนะลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์นะ ตามกันมาได้นะครับผม แต่เป็นช่วงเวลาที่ผมลงคลิปเลยนะบอกเลยว่าทีเด็ดแน่นอน มา766 บาท ดอกเดียวตู้มครับผมกำไรมาเลยฮะมา ไปต่อ ไปต่อไปต่อ ตอนนี้มาคูณ2คูณ1ไปต่อ ยังไง เขียวเขียวเขียว ไม่มาแต่มาเขียวเขียวมาไหมไม่มาครับผมฮัลโหลฮะคนโหล เคมาต่อ มาครับผม เอสวยฮะ ไปตัวไหนต่อ มาโอ้1,200ดอกนี้เป็นไง1,200มาดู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 1,200ครับผมดอกนี้โดดไปแล้วตอนนี้ยอดมันอยู่100 100 200ง่ายๆครับผม ก็นะกดไปเลย1,200 800ดูครับผมดูตัวเลขดูตัวเลขดูตัวเลข บวกไป800แล้ว 1,000 ยอดรวม 1,307 บาท ไปต่อไปต่อ ดูฮะเข็มทิศเรามาแล้ว ยังไง scatter ขอละมาไหมไม่มา ยังไง scatter ยังไงสวยครับผมมา หมุนฟรีกี่รอบฮะ10 รอบครับผมไป จัดไปวัยรุ่น โอ้ยเปลี่ยนตัวคูณนะ มา สวย วายมาสวยครับผมดอกนี้30 บาทเป็นไงเดียวมาไหมไม่มา ไปต่อ ไปต่อ ไปต่อเฮ้ยนิ่งมา2-3 ไม้แล้วเนี่ยไปต่อ วายมาดอกนี้เป็นไงครับผม17 บาทคูณไหมไม่คูณ นี่ มาครับผม ไม่เข้า โอ้โห ไม่เป็นไรครับผม ไปรอบนี้เกลือ มา ตอนนี้โอ้โหเรากำไรไป 2,000 กว่าแล้วนะ บอกเลยไม่นิ่งแน่นอน ครับผม 3มาต่อครับผมเค นึกว่าจะมา รางวัลก้อนโตรอบนี้รับไปอยู่ที่125 บาท สวยอยู่นะ ไปต่อครับผมไปต่อ คิวมา2มา เอมาดอกนี้เป็นไง90 บาท กัปตันมาไหมกัปตันไม่มา ได้ดอก ร้อยทั่วนะ 75 สตางค์ บ้าเอ้ยมา วายมา ต่อมา scatter ลงอย่างนี้ ลงอย่างนี้ยังไง สุดท้ายมาไหม มาไหม มาไหม มาครับผมมาไหมโอ้โหนึกว่าเลย มา หมุนไป10 รอบจัดไปวัยรุ่น มาครับผมโอ้โหตัวคูณเราเพิ่มแล้ว มาหนักๆขอเน้นๆนะ ไปครับผมมาโหลขวดขวดโหล ผมมาคูณต่อ ไปต่อ scatter มาอีกแล้วครับ เพิ่มไหม ถ้าเข้าจะเพิ่มไหม ไป ยังไง ยังไงโอ้โหหมุนนานเกินยังไงโอ้โหเลย ไม่เป็นไรฮะ ไปลุยต่อ ไปวีต่อ เคมา เคมาต่อ โอ้โหไม่ได้นะรอบนี้รับไปเท่าไหร่ แบ็คหมุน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 209 บาท ยังดีนะมันยังดีนะ ไปต่อ มาดีเอดอกนี้ไหลไป มาหนักสวยฮะ มาต่อโอ้787 บาทมาดิมาดิไหลมาอีก ไหลมาอีก มาอีกไหมสวยครับผม ต่อไปอีกโอ้โหรอบนี้ลงครับพันไป95 บาท โอเคครับโอเค ง่ายๆนะแค่นี้นะ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์แล้วก็ผมแปะไว้ให้ มา สนใจตามมาได้ ลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์ไปดอกนี้2 บาทจัดไปขาดตัว ไปต่อ ยังไง วายมาดอกนี้ เคี้ยว เรา ตัดต่อ ขอท้ายนะไม่เก่ง มาดอกนี้ครับ รวมรอบนี้อยู่ที่ 1,374 บาทนะใคร ชอบนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้กับช่องเราด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ